พี่ก็ไปถามเอ่อพวกบรรดา แบบว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับกับซีเกมครั้งนี้ทำไมมันถึงได้เละเทะต้องเรียกว่าเละเทะจริงๆนะพี่ก้อง
อืม
บอกว่าตอนที่คือตอนที่มีการจัดการกันเนี่ยมันคือรัฐบาลหนึ่ง
อืม
แต่พอถึงตอนที่เข้าสู่กระบวนการเนี่ยมันอีกรัฐบาลหนึ่ง
โค้งสุดท้ายคือรัฐบาลนี้
ใช่
แต่ตั้งลำเนี่ยคือซีเกมมัน ต้องเตรียมการใช่ไหมเออมั่นไม่ใช่ว่าแบบแบบปีเอ่อเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งไม่ใช่เตรียมการล่วงหน้าตั้งงบตั้งอะไรวางแผน
ใช ค่ะ อืมอืมก็ปรากฏว่าพอพี่เขาคนใหม่เข้ามา
อ่า อืม
อันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ไม่เอ่ยนามนะคะพี่คนใหม่เข้ามาพี่เขาก็เปลี่ยนใช่มันเปลี่ยนได้เร็วทันควันขนาดนั้นได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เนาะที่มันจะเปลี่ยนได้เร็วขนาดนั้นเขาบอกเป็นไปได้พี่ปอง
อืม
เปลี่ยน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 จนมันเละไง
อืม
คือถ้าจริงๆนะมันเปลี่ยนไม่ได้ขนาดนั้นพี่ปองมันถึงมันมันมันเละก็เพราะว่ามันไปเปลี่ยนอะไรทันฟันขนาดนั้นน่ะมันเละมากคือเละมากแล้วเราบอกแล้วคนเปลี่ยนเขารู้ไหมเขาไม่รู้หรอกพี่ เพราะว่าเราเราไม่สามารถจะแบ่งโซนนิ่งได้ไง
<laughs>
<laughs> จะรู้เลย
เออ
เราแบ่งโซนนิ่งไม่ได้อะพี่ จะรู้เลยจะรู้เลยเออ
คือพอไปเปลี่ยนเนี่ย ไอ้ที่เตรียมมาทั้งหมดก็ไม่ได้ใช้ไอ้คนมาใหม่ก็ทำไม่อะไรไม่ทัน
อืม